สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิว คุโรซากิ อิจิโกะ
守りたい奴らがいるんだ。
ร่างนี้กันเนาะก็โดยคุโรซากิ อิจิโกะร่างนี้เนี่ยเขาก็เป็นร่างที่เพิ่งเกิดใหม่ได้เนาะเป็นร่างภาคฟูบิงเนาะ โดยร่างนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นสังกัดยมทูตแล้วก็เป็นสังหารอารันคา ลิงก์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเพิ่ม damage การโจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่ออัพขึ้นดาวแดงได้เนี่ยเราจะได้ลิงก์เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือเมื่อเลือดเต็มเนาะเพิ่ม damage ทั้งหมดเลยอีกอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยในคัมภีร์เนี่ยเราก็ช่องแรกเราเป็น เอ ที เค ช่องสองก็เป็น Critical เนาะช่องที่สามก็เป็น เลือดหรือพลังป้องกันก็ได้แล้วแต่ชอบส่วนช่องสุดท้ายก็แนะนำว่ารีเป็น เอ ที เค หรือไม่ก็ Critical เนาะแต่ถ้าเราจะเน้นเป็นลิงก์ก็เป็น เอ ที เค จะดีกว่า อ่ะไปดูการโจมตีกันอ่ะการโจมตีของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill หรือท่าไม้ตายเนี่ยจะไม่มีสถานะผิดปกติใดๆเนาะแล้วก็ ability ของเขาจะเป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะรวมลิงก์ของเขาเข้าไปด้วยเนาะยี่สิบห้า แล้วก็เพิ่ม damage ของ skill อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage เมื่อเลือดเต็มเนี่ยอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย แล้วก็เพิ่ม drop เงินได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม drop ศิลา เอาไว้อัพต้นไม้เนาะได้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็มีลดค่าป้องกันเนาะเมื่อกดใช้ท่าไม้ตาย แล้วก็จะมีจำนวนหลบฉุกเฉินเพิ่มให้อีกหนึ่งครั้งเนาะ ก็เป็นสายฟาร์มเงินแล้วก็ศิลาเนาะสำหรับอิจิโกะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของที่จะใส่ให้เขากัน รับของเนาะเราก็อาจจะใส่เป็นลูกบอลกะโหลกก็ได้ หรือจะบางคนก็ถ้าเกิดมีเนาะพวกเสื้อยมทูตหัวหน้าหน่วยอ่ะก็ใส่ได้เหมือนกันมันก็จะเพิ่มเลือดแล้วข้างล่างก็เราก็รีเป็น เอ ที เค ก็ได้ หรือถ้าใครมีเนาะกระต่ายทอง ก็สามารถใส่ให้ได้เหมือนกัน หรือเราจะใส่เป็นดาบไม้ก็ได้ เดี๋ยวเราฮอลโล ใส่เป็นเยลโล่ฮอลโลก็ได้ หรือจะใส่เป็นกระต่าย ก็ได้นะถ้าเกิดมีมุดดินเราก็อาจจะใส่ ใส่มุดดินแทนไม่ใส่กระต่ายก็ skill เขาก็จะได้แรงขึ้นด้วยเนาะงั้นเราลองเป็นแบบตีมุดดินแล้วก็ดาบไม้แล้วก็เหยื่อล่อฮอลโลดูแล้วกันเนาะไม่ใส่กระต่ายแล้วกันคราวนี้ ส่วนของลิงเนาะก็ลิงสำหรับสายโจมตีปกติเราก็จะใส่อยู่ไม่กี่อย่างเนาะก็คือเพิ่ม damage การโจมตีปกติลดความเสียหายเมื่อเลือดเต็มหรือว่าเมื่อเฉียดตายเนาะโดยเราเล่นเองเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเป็นที่เพิ่ม damage การโจมตีปกติอยู่แล้วเนาะเพราะว่า เราไม่ได้กลัวเขาจะต้องแบบว่าจะตายหรือเปล่าสักเท่าไหร่โดยเราก็จะใส่เป็นเพิ่ม damage การโจมตีปกติเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ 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 หมดเลยเนาะข้างล่างมันเป็นเรื่องลดความเสียหายเอ้ยไม่ใช่เรื่องลด สถานะไม่เป็นไรไม่เกี่ยวโอเคเดี๋ยวเราไปลงน้ำหอมเล็กกันปะจิโกะเนี่ยเขาจะไม่ใช่ผู้สังหารด้วยเนาะเดี๋ยวมาดูว่าจะไหวจะแรงหรือไม่แรงเนาะเดี๋ยวเราขอใส่ตัวเพิ่ม drop หน่อย โอเคเราจะลงไปเลยละกันสิบใบปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเพื่อนเอาเพื่อน
守りたい奴らがいるんだ。
นะโอเคเดี๋ยวเราขอเคลียร์มอนก่อน
バカ野郎。
เคลียร์มอนกัน หมดยังยัง มอนเยอะจัง เอาเลื่อนรถ โอเค โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกติกัน ก็การโจมตีปกติของเขาจะเป็นสี่จังหวะเนาะโดยจังหวะ ที่สี่เนี่ยจะเป็นสามแยกเนาะสามแฉก ก็ความเร็วก็ไม่ค่อยเร็วมากเนาะกลางๆดูปล่อยช้าไปด้วยซ้ำ ดูช้าไปนิดนึงเนาะสำหรับอิจิโกะปล่อย อ่ะ skill หนึ่ง skill หนึ่งเนี่ยก็จะเน้นด้านหน้าเนาะแล้วก็ไม่ได้กว้างมากมายอะไร skill สอง skill สองเนี่ยก็คล้ายๆ skill หนึ่งเนาะแต่ว่ามันจะมีความแบบ กว้างขึ้นกว่า skill หนึ่งหน่อย skill สามก็ทั้งจอเนาะ ก็ดูไม่มีอะไรมากสำหรับ skill แต่ว่า skill เนี่ยเขาจำเป็นต้องใช้เนาะเพราะว่าเขาไม่มีตีทะลุกาดในตัว เพราะฉะนั้น skill เนี่ยจะจำเป็นมาก อันนี้เราไม่ได้อัพอะไรเขามากมายเลยเนาะน้ำหอมอะไรคัมภีร์ก็ไม่มี ความแรงก็โอเคนะไม่ได้แย่อาจจะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมี ค่อนข้างเพิ่ม damage การโจมตีปกติมาค่อนข้างแรงอยู่แล้วด้วยมันก็เลยค่อนข้างถึงจะไม่ได้เป็นสังหารก็ตามแล้วมันก็แรงอยู่ เพียงแต่ว่าตัวเขาเนี่ยมันจะติดตรงที่ว่า เขาไม่มีตีทะลุกาดเนาะ ถ้าเราจะปล่อย auto หรืออะไรเงี้ยเราค่อนข้างมองว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้าเล่นเองเนี่ยโอเคเนาะมันก็เล่นได้ปกติทั่วไปแหละ แต่ถ้าเกิดปล่อย auto เงี้ยเราเจอมอนที่เขามีการ์ดเนี่ยมันจะลำบาก ถึงเขาจะเป็นตัวตีไกลเนาะแต่ว่าท่าตีของเขาเนี่ยมันเป็นท่าตีที่แบบเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยเนาะมันไม่ได้แบบ ปล่อยอยู่ที่อยู่กับที่ขนาดนั้นนะเนี่ยพอเราเนี่ยมันเดินมันเดินแบบมันมีก้าวเนี่ย ค่อยๆก้าวกระเถิบไปเรื่อยๆมันก็จะเหมือนเข้าใกล้มอนขึ้นเรื่อยๆเนาะสำหรับอิจิโกะเนี่ย ก็เล่นได้ปกติเนาะก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่ว่าก็ เฉยๆไปหน่อยเนาะสำหรับอิจิโกะตัวนี้ ความแรงก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าลิงเขาค่อนข้างดีนะ ลิงเขาเป็นในเรื่องของ ทางเพิ่ม damage การโจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังเมื่อเลือดเต็มอีกสิบหกก็ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างทำให้ตัวเขาเนี่ยแรงขึ้นด้วย เพียงแต่ว่าถ้ามีตีทะลุกาดด้วยเนี่ยก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกันอันนี้เราไม่ได้ใส่กระต่ายเนาะมาดูว่าความแรงจะประมาณไหนเนาะ
さっさと片をつけようぜ。ゲツが。
ก็ความแรงก็ไม่ได้มากมายอะไรเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นสาย
すまない。
อ้าว ตีไม่ได้ไม่เป็นไร
気に入ってた。
คือเขาเนี่ยไม่ใช่สาย skill ถ้าไม่ตายเขามันก็จะไม่ได้แรงเวอร์เท่ากับพวกสาย skill หลายๆตัวเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้แรงมาก
また来いよ。
ต่อให้เราไม่ได้ใส่กระต่ายทองกระต่ายหรืออะไรก็ตาม โอเค เดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกันเนาะ ก็สำหรับอรันคาสีส้มเนาะ มังงะนะคะสีส้ม ตัวละครมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลย ซึ่งอิจิโกะเนี่ยเขาเป็นสายโจมตีปกติระยะไกลเนาะ ตัวที่เหมือนกับเขาเลยเนี่ยก็จะมีอุราฮาระคิสึเกะร่างนี้ แล้วก็ ลูเคียร่างที่เป็นตรุษจีนเนาะ ก็จะเหมือนกับเขาเลยเดียเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสองร่างนี้นะ ซึ่งถ้าในภาพรวมเนี่ยแน่นอนเนาะ พวกอิจิโกะเนี่ยมันจะสู้อุราฮาระกับลูเคียได้ยาก เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างเก่ากว่า แล้วก็อุราฮาระอย่างเงี้ยเขามีตีทะลุกาดอยู่แล้วเนาะ เขาก็เอาไปปล่อย auto ได้ง่ายกว่า ส่วนลูเคียเนี่ยเขาก็มีท่าสองเป็น buff เนาะ ก็ช่วยให้เขาตีแรงขึ้นไปอีกเนาะ อิจิโกะมันไม่มี ก็ถ้าพูดในมุมนึงก็คือก็คงโอกาสได้ใช้คงน้อย แต่ว่าที่ได้ใช้แน่ๆคือ บันทึกสงคราม เพราะว่าเขาเป็นตัวละครโบนัสบันทึกสงครามเนาะ เขาสามารถเพิ่ม drop ถุง ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไป เล่นในบันทึกสงครามได้ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันเนาะ ก็สำหรับอิจิโกะร่างนี้เนาะ อิจิโกะร่างฟูลบลิงที่เกิดใหม่ได้ ร่างนี้ก็ค่อนข้างโอเคเนาะในการเอามาใช้ แต่ว่า โดยภาพรวมเนี่ยตัวเขาเนี่ยจะเหมาะเป็นลิงก์แล้วก็เอาไปเป็นโบนัสในบันทึกสงครามเนาะ มันจะเป็นทางของเขามากที่สุดในตอนนี้ เพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยไม่มีตีทะลุกาด เราไม่แนะนำให้เอามา auto สักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า คือพอไม่มีตีทะลุกาดเนี่ย ถ้าเราไปปล่อย auto ปุ๊บโอกาสตายเขาจะสูงกว่าตัวละครที่เขามีตีทะลุกาดเนาะ เพราะว่าตัวตัวละครที่มีตีทะลุกาดเนี่ยเขาก็ตีทีสองทีก็ตายแล้ว แต่อิจิโกะเนี่ยอาจจะไม่ใช่เนาะ ต้องรอ skill ด้วย ต้องอะไรด้วย แล้วเขาเป็นสายตีปกติ skill เขาเนี่ยกว่าจะรีก็ต้องใช้เวลารอเหมือนนานเนาะ เพราะเราปกติเราก็จะไม่ใส่ลิงลด cooldown ให้อยู่แล้วสำหรับสายตีปกติ ก็ค่อนข้างเหมาะที่จะเอาไปเป็นลิงก์เนาะ เพราะว่าลิงก์เขาค่อนข้างดีด้วย เป็นเรื่องของเพิ่มเป็นทั้งเนี่ยสองอย่างเนี้ยค่อนข้างดีเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คืองานหลักของเขาเลยก็คือบันทึกสงครามเนาะ เขาเป็นตัวละครโบนัสในบันทึกสงคราม เพราะฉะนั้นเอาไปเพิ่ม drop ถุงได้ รู้สึกเขาจะเป็นเอ่อของบทที่หนึ่งเนาะ เอ่อด่านที่สอง เขาจะเป็นตัวโบนัสของอันนั้น เราก็สามารถเอาเขาไปใส่ในทีม หรือเราจะใส่เขาไปเล่นในโบนัสก็ ในบันทึกสงครามก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเค ก็สำหรับอิจิโกะร่างนี้เนาะก็ประมาณนี้เลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย